ลูกที่หัวใจเลือกจะมีสิทธิเหมือนลูกแท้หรือไม่เรื่องไกลตัวที่หลายครอบครัวควรรู้เมื่อร่วมเปิดมุมมองกฎหมายในสามนาทีกับอายการแผ่นดินก็สำหรับในปัจจุบันนะครับยังมีหลายครอบครัวที่ได้ให้การอุปกราระเลี้ยงดูผู้เยาว์นะครับในทางเครือญาตินะครับอาจจะเป็นหลานนะครับซึ่งบางที ผู้เยาว์เนี่ยนะครับอาจจะมีบิดามารดานะครับแต่ว่าบิดามารดาเนี่ยอาจจะไปทํางานอยู่ที่อื่นนะครับหรือว่าอาจจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับก็จะมีผลว่าผู้ย่าตายายหรือว่าลุงป้าน้าอานะครับซึ่งเป็นคลในครอบครัวเป็นเครือญาติเนี่ยครับได้ทําการเลี้ยงดูอุปการะนะครับให้การศึกษากับผู้เยาว์นะครับจนมีความผูกพันนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการเลี้ยงดูนะครับซึ่งในการรับผู้เยาว์เป็นบุตรเนี่ยนะครับก็ในทางกฎหมายเราเรียกว่าเป็นบุตรบุญธรรมนะครับ ถ้าหากว่าไม่ได้มีการรับเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับอาจจะใช้เป็นภาษาภาษาที่ไม่เป็นทางการก็อาจจะเรียกว่าเป็นบุตรนะครับเป็นบุตรตามความเป็นจริงนะครับซึ่งจะไม่มีผลทำกฎหมายนะครับจะมีผลตามกฎหมายก็แต่เมื่อลุงป้านาอาหรือว่าปู่ย่าตายายที่ให้การอุปละเลี้ยงดูผู้เยาว์อยู่เนี่ยนะครับได้จดทะเบียนรับผู้เยาว์คนนั้นเป็นบุตรบุญธรรมนะครับสำหรับการจดทะเบียนรับ ผู้เยาว์เป็นบุตรบุญธรรมนะครับก็มีกําหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับว่าการรับบุตรบุญธรรมจะมีผลสมบูรณ์ต่อเมื่อมีการจดทะเบียนตามกฎหมายนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขประการสําคัญอยู่ว่าคนผู้ที่จะรับบุตรบุญธรรมนะครับกับบุตรบุญธรรมเนี่ยจะต้องมีอายุห่างกันไม่น้อยกว่า15ปีนะครับแล้วก็มีการจดทะเบียนโดยถูกต้องนะครับทีนี้ ในส่วนประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของอขั้นตอนการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับที่จะเป็นประเด็นปัญหาก็คือว่าในกรณีที่บุตรบ,บุญธรรมเป็นผู้เยานะครับซึ่งกฎหมายใน้กาหนดเงื่อนไขไว้ว่า,าจะต้องได้รับความยินยอมของบิดาบิดาและมารดานะครับ หรือบิดาหรือมารดาแต่เพียงผู้เดียวในกรณีที่ว่าผู้เยาเนี่ยมีผู้ใช้อำนาจปกครองแต่เพียงผู้เดียวนะครับแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าบิดามารดาไม่สามารถให้ความยินยอมได้นะครับอาจจะติดต่อไม่ได้นะครับหรือว่าจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับตรงนี้กฎหมายกําหนดเงื่อนไขไว้ว่าจะต้อง ขออนุญาตศาลนะครับเป็นผู้ให้ความยินยอมแทนครับแม้ว่ากฎหมายมรดกนะครับจะให้การรับรองสิทธิ์ของบุตรบุญธรรมไว้ตามกฎหมายว่าถ้ามีการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมโดยถูกต้องบุตรบุญธรรมจะมีฐานะเป็นผู้สืบสันดานนะครับแต่ยังมีกรณีอื่นอีกนะครับซึ่งเป็นสิทธิ์ที่ผู้รับบุญธรรมเนี่ยอาจจะทําพิันกรมนะครับยกทรัพย์สินของตัวเองนะครับระบุให้กับผู้ให้บุตรบุญธรรมเป็นผู้รับ อมอดกในส่วนที่ระบุไว้ในพินัยกรรมก็ได้นะครับซึ่งอาจจะเป็นพินัยกรรมแบบเขียนเองก็ได้หรือว่าเป็นพินัยกรรมฝ่ายเมืองที่อาจจะทํากับเที่อำเภอนะครับก็จะมีหลักเกณฑ์ที่สามารถจะเข้าไปติดต่อนะครับอขอรายละเอียดแล้วก็ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้กับบุญธรรมได้ครับ